จนกันต่อไปยาวๆดอกนี้คือแบบ เน้นสะบัดพูดเลย โอ้โห ตาโตตาลุกวาวแล้วดอกนี้คุ้มค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเจอบรรยากาศที่เกมโจรขโมยของ เกมนี้ก็โอ้โห เรียกได้ว่าปังสะบัดเลยนะจ๊ะด้วยความที่ว่าวายของเขาเยอะมากแบบนี้ไง และคือเวลาที่วายมันเข้ามาคือมันไหลไปเรื่อยเลยนะจ๊ะอ่ะงานเยอะมาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่านะจ๊ะว่าวายจะได้เยอะขนาดไหนกำไรจะปังได้จุกจึงจวดถึงใจขนาดไหนนะจ๊ะโอเค คุ้มเลยคุ้มเลยรอบนี้ตรงนี้นี่แค่ bet เบาๆนะจ๊ะกำไรพุ่งแล้วจ้า เลิศเอาเรื่อง ไปกันต่อดีครับ งานนี้เรื่อยๆยาวๆเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าเข้า scatter ก็ได้นะ ขอแค่แบบมันไหลอย่างเงี้ย จวนเลย วายรอบนี้เน้นๆโอเค สวย นั่นแหละจวดต่อไปแม่ ยาวๆไปเลยงานนี้มา ปังสะบัดรอบนี้ดอกนี้เน้นๆของแท้จะจัดโอเค แจมโบแจมบา ไหลอีกไหมจวดอีกหรือเปล่าโอ้โห ของแท้สวย เอาอีกสะโอเค โอ้โห เอาเรื่องจะจัดไปเลยแม่ได้กำไรเพิ่มมาอีกแล้วเนาะ คือด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเจอกันมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะ มันก็เลยแบบว่าเล่นง่ายแตกปังแตกจึงขนาดนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยเนาะสาวโอเค ได้กำไรมาอีกแล้วเป็นไง ปังปะแกเลิศเด้อสาวยาวไปเลย โอเค เน้นๆมาบเขาให้ ไหลอีกนะยังไงต่อไปโอ้โห สวยสะบัดช่อ ไหลโอ้โห ของแท้คือมันไหลดีอะแก ต้องลองต้องลอง จวดยาวไปเลย นั่นแหละคุ้ม โอเค วายเยอะมากเป็นไง2,000กว่าไหลกันต่อไปด้วยโอ้โห ยังตึงยังตึงไม่จบนะจ๊ะบอกแล้วว่าตัวนี้เมื่อไหร่ที่มันเข้าวายคือมันไหลดีงาม โอเคแกเอ๋ยมันปังจริงๆรอบนี้ตรงนี้ได้มาอีก 3,000 กว่าคุ้มๆตึงๆกันไปเลยนะจ๊ะเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆกันไปเลย ยังไงต่อยังไงต่อ รอบนี้ตรงนี้เน้นๆคือถ้าหากว่าเพื่อนๆพกงบมาน้อยนะคะจะพกมาแบบ10 20 30 40อะไรแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยเนาะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองจ้างานนี้ไหลคุ้มพูดเลยเอามาอีกจ้ะแม่นั่นไง หลายแถวมากโอ้โห ได้ไป 8,000 แบบคุ้มๆนั่นแหละสวย ไหลอีกไหมล่ะอ่ะเรียบร้อยสาวเรียกกำไรคือแบบหลักหมื่นกันไปแล้วนะจ๊ะ เลิศ มากๆโอเค งานนี้คุ้มจะจัด 9,400 แบบ เลิศไม่ไหว ไหลกันต่อไปเลยครับผม จวดกันต่อไปเลย รอบนี้โอเค คุ้ม ได้อีกไหมจะเหลือเหรอแกของแท้จะจัด นั่นแหละโบเรียบร้อยสวยโอ้โห สวยกว่าเราที่ไหนด้วยจะสาวเพราะว่ากำไรพุ่งปิดหลักหมื่นด้วยเนี่ยจ้าไม่จบไม่จบเอาแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องเจอกันต่อไปยาวๆดอกนี้คือแบบ เน้นสะบัดพูดเลย โอ้โห ตาโตตาลุกวาวแล้วดอกนี้คุ้มเกิน 15,000จ้าแม่เอาเรื่องจัดแบบเดียว 29,000 ไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่ากำไรที่ได้มาเยอะแล้วพอใจแล้วอะไรแบบนี้คือจบเกมกันไปได้เลยส่วนเราขออีกสักตุ้มสองตุ้มก็แล้วกันนี่อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเผื่อแบบมันฟุกมันได้อีกอะไรแบบนี้เนาะโอเค นั่นไง 7,000 กว่าเน้นๆรอบนี้ก็ได้มาอีกครับพี่น้องโอ้ย ไหลยาวแท้เหล่า ของแท้ดอกนี้ได้มาอีก 8,400 เป็นไงรวมๆ 38,000 กันไปแล้วนะจ๊ะจริงๆก็แบบว่าเล่นต่อได้นะแต่ก็โอ้โหมันก็เยอะแล้วอะเล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะไม่ต้องเล่นกันต่อแล้วก็ได้จ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาก็ได้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย